สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ วันนี้จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยากุซ่าแบบกรอบนะครับ กลมกรอบครับ พร้อมทอดครับ ลงน้ำมันไปเลยครับ น้ำมันเหมือนเดิม ร้อยสามสิบองศาครับ เริ่มพองแล้วนะครับ คนครับ คนไปเรื่อยๆครับ แต่คนมากเลยก็จะระเบิดนะครับ แต่เริ่มแตกแล้วครับ แตก วันนี้ไม่น่าไม่น่าจะพองสวยนะครับ น่าจะแตก เพราะลูกใหญ่มากวันนี้ครับ อันนี้ ลูกชิ้นวันนี้ลูกใหญ่มากนะครับ พองใหญ่มาก น่าจะทอดนานวันนี้ เพิ่มไฟก่อนนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ ฝากกด แชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับ ครับ อ่า อันนี้ยังไม่กรอบนะครับ ครับ เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับ ครับ เหลืองน่าทานครับ ทอดลูกชิ้นปลาแบบนุ่มครับ เนื้อปลาแน่นๆเลยครับวันนี้ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหิว หรืออยากกินแวะมาได้นะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับ รังสิตนครนายก ห้าสิบหก นะครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขนะครับ เดินเข้ามาซอยแรกนะครับ จะเห็นร้าน สีส้มครับ ลูกชิ้นจังครับ มาเจอได้ครับ แวะมาชิมได้ครับ ครับ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาครับ อันนี้ลูกชิ้นปลาครับ ปลาแบบนุ่มครับ ตัวใหญ่มากครับ อวบ เนื้อปลาแน่นๆเลยครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้นกรอบครับ อันนี้มันจะเหี่ยวแล้วนะครับ แต่รับรองว่าอุ่นใหม่กรอบแน่นอนครับ เกี๊ยวหมู เกี๊ยวซ่าหมู เกี๊ยวปลาครับ อันนี้ลูกชิ้นปลาแบบนุ่มครับ อันนี้ลูกชิ้นแบบกรอบครับ